ช่วงนี้ต้องดูแลในเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างมาก เพราะอาหารการกินมีส่วนช่วยอย่างมากที่จะทำให้เราไม่เจ็บป่วย และไม่ติดโรคได้ง่าย เราต้องกินอาหารที่เสริมสร้างหรือ antioxidant เพราะอนุมูลอิสระคือสิ่งที่จะทำให้เราป่วยง่าย เราเจ็บป่วยง่าย นึกถึงกระปุกนี้ก็คือวาวไลท์ วาวไลท์ทั้งกระปุกเนี่ยจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนะคะคอลลาเจนนะคะหรือกลูต้าหรือว่าถั่วเหลืองหรือวิตซีหรือว่าชาเขียว ซึ่งสารอาหารเหล่านี้นะคะ เราสามารถทานเข้าไปเพื่อเป็น antioxidant นอกจากจะช่วยในเรื่องผิวแล้วเขายังช่วยทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บป่วยนะคะ เมื่อร่างกายเราไม่เจ็บป่วย เรามีความแข็งแรงก็ทำให้โอกาสที่เราจะติดโรคร้ายเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้น ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะเราไม่อยากไปเป็นภาระของทั้งคุณหมอและคุณพยาบาลนะคะ ป้องกันตัวเองก่อนป่วย ดีกว่าที่จะป่วยแล้วป้องกันด้วยสารต้านอนุมูลอิสระทั้งกระปุกนี้เลยค่ะ ว้าวไลนะคะ ดูแลตัวเองกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีสุขภาพดีนะคะ และไม่เจ็บ